วันนี้นะครับเราจะมาดู Product Shot นะจากรูปนี้กลายมาเป็นรูปนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำนะครับ ว่าทำยังไงทำง่ายมากแล้วก็ใช้งานได้ฟรีด้วยนะครับ
Through the river and the grass where flowers grow, he's the star of the show.
โซเชียลมีเดียสำคัญตัวหนึ่งเนี่ยก็คือ Instagram ไม่ทำไม่ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนก็เบื่ออะไรง่ายอยากจะได้คอนเทนต์ใหม่ๆ สื่อใหม่ๆ ตลอดนะครับ อย่าง TikTok เนี่ยก็ต้องมีอะไรมาดูมีอะไรมาใหม่ตลอด Instagram ก็เหมือนกันเราก็ควรต้องมีสินค้าอะไรเข้ามาใส่เข้ามาใหม่ตลอด อย่าง Product ผมเนี่ย ผมก็มีการถ่ายรูปจริงบ้างอะไรบ้างอยู่ แต่ว่าคอมคอนเทนต์รูปภาพสวยๆ ก็ต้องมีอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นนะครับเราก็จะมาลองใช้ AI กันนะ ซึ่ง AI ตัวนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยนะครับ เราสามารถจะใช้งานมาได้ฟรีเลย แล้วก็เราลองเอารูปที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยมาทำ AI กันนะ เดี๋ยวผมลองเปิดรูปที่ผมทำอยู่แล้วหน่อย ซึ่งนี่อันนี้เป็นรูปที่ถ่ายจากมือถือ งั้นเราก็จะใช้รูปมือถือเรานี่แหละนะ ในเบื้องต้นเนี่ยหลังจากที่ผมเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ตัวนี้ IC Light Version สอง ใน Hugging Face Space เรียบร้อยแล้วนะ เราก็จะเอารูปของเรานี่แหละไปลองใส่เข้าไปดู ผมก็ลากรูปที่เราถ่ายกับมือถือเราเนี่ยแหละนะครับ เข้ามาที่นี่เลยนะพอเข้าไปที่ทางซ้ายปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีช่อง prompt ด้านล่างให้เราใส่อะไรลงไปก็ได้นะ เราลองใส่ฉากที่เราจินตนาการดู ในเบื้องต้นเนี่ยมันจะมี prompt ตรงนี้เนาะ ผมก็จะเลือก prompt ที่เขาเตรียมให้เราด้านล่างไว้ก่อน อย่างเช่นสมมุติบอกว่าจะเป็นเกี่ยวกับ sunshine from window อย่างเงี้ยได้ก็คือแสงเนี่ยมันมาจากทางแสงนุ่มๆเนาะ แสงนุ่มๆมาจากข้างหน้าต่างนะครับ พอผมกดเข้าไปสังเกตนะ ว่าข้อความตรงนี้เนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปตามที่ผมกดเห็นไหม ผมกดอะไรมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อ่ะ ผมกดตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนไปนะ แล้วก็ตัว prefix มีอะไรอีก อยากจะได้เป็นแนวแบบเสมือนจริงอ่ะ เหมือนเสมือนจริงอ่ะ realistic นะ แล้วก็ของของเราคืออะไร ของของเราคือ product นะ แล้วก็กดไปเรื่อยๆ ไม่ต้องพิมพ์เองนะครับ เราก็กดตามไป อ่า product นะ เป็นแบบสินค้าใช่ไหม เป็นรูปที่มันมีความละเอียด แล้วก็มีแสงจาก Windows จากหน้าต่าง คราวนี้ผมอยากจะให้มันมีความแบบ detail มากกว่านี้ ผมก็บอกว่า เอ้ย จริงๆ product เนี่ย อยากจะให้มันแบบ is placed อ่ะ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็บอกว่าเนี่ยสินค้าของเราเนี่ย วางบนโต๊ะนะ แล้วก็วางอยู่ข้างหน้าต่างนะ นอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีแบบเป็นฉากเขียวๆ เขียวขจีอะไรประมาณนี้ งั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ว่าเขาจะสร้างอะไรให้เราได้นะ คือพยายามจินตนาการในหัว แต่ก็อย่างว่าแหละ AI มันก็ไม่รู้ว่าเขาจะออกมาเป็นอะไร อ่ะ ลองดูก่อน สมมติผมใส่เรียบร้อยแล้วตรงนี้เนาะ เราก็เลื่อนมาล่างสุดเลยนะครับ เลื่อนมาล่างสุด เราจะปรับขนาดอะไรก็แล้วแต่เรานะ จากนั้นกดปุ่ม run ตรงนี้เลยปุ๊บ อ่ะ ถ้ามันขึ้น error แบบนี้ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองใหม่อีกทีหนึ่งนะ โอเค โหลดแล้วนะครับ ก็น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งก็ไม่นานมากนะ เพราะว่าแอปตัวนี้มันค่อนข้างเร็วอยู่ แล้วก็ตัว สินค้าของเราก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก เราลงโซเชียลมีเดียลง Instagram อ่ะมันก็คงจะไม่ได้แบบจะต้องภาพ โอ้โห high def อะไรเยอะขนาดนั้นนะ คืออยากจะให้องค์ประกอบเนี่ยมันดูสวยงาม ดูแล้วมันมีมิติมากกว่า แสงเนี่ยมันดูสวยๆนะ แล้วก็ให้detail มันเยอะนะครับ ซึ่งรูปนี้ของผมเองเนี่ยก็ไม่ได้รูปใหญ่มาก ก็อยู่ที่ประมาณสัก พัน พิกเซลเท่านั้นเอง คือใช้กล้องมือถือธรรมดานี่แหละ ก็ไม่ได้กล้องแพง ไม่ได้ iPhone Pro Max อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ใช้มือถือธรรมดา สมาร์ทโฟนธรรมดา แล้วก็ไอตัว softbox เนี่ยผมก็ไปซื้อมา ตามร้านตาม Shopee Lazada อะไรแบบเนี้ย ก็มีขายนะราคาไม่แพงมากนะครับ ก็จัดฉากจัดแสงใส่กันไปเนาะ บางครั้งถ้าสมมุติว่าเรากดแล้วมัน error บ้าง มันไม่ติดบ้างก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าบางทีคนเขาใช้เยอะ แล้วพอใช้เยอะแล้วเนี่ยมันก็อาจจะใช้งานยากนิดหนึ่ง ซึ่ง Product ที่เป็นของที่ฟรีอย่างเงี้ยคนก็ต้องใช้เยอะกันอยู่แล้วครับ มาแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ ก็ขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะ โอ้โห ไม่ย่อยนะเนี่ย ดูนะครับ เห็นไหม ออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่จากต้นแบบของเราเป็นแบบนี้นะ พอเราใส่ปุ๊บเข้าไป เห็นไหม สังเกตนะ เดี๋ยวผมลองกดดาวน์โหลดดูนะครับ การกดดาวน์โหลดก็กดปุ่มโหลดตรงนี้เล็ก ๆ นี่นะครับ กดปุ่มปุ๊บไปเลยเลยนะ ก็เซฟไปให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะ เราลองเปิดมาดูตัวอย่างของเรากันดีกว่า หลังจากที่เราดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ขึ้นแบบสังเกตนะครับว่าจากต้นฉบับของผมที่มีอยู่เนี่ย คือมันถ่ายแบบธรรมดามากๆเลยอะดูดิ ก็ไม่ได้มีความแบบละเอียดอะไรมากนักเนาะ แต่พอเวลามันทำเป็นรูปแบบนี้แล้วนะครับ เห็นไหม มันจะมีทั้งเงาสะท้อน มีทั้ง reflection แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยรูปร่างเนี่ยก็ยังจะคล้ายเดิมนะ ยังเหมือนเดิมไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก แล้วก็มีในเรื่องของข้างหน้าต่างแสงอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็ถือว่าเป็นเวอร์ชั่นที่น่าสนใจ แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ดูแล้ว scene ยังไม่ค่อยชอบนะ อยากให้มันดูดีกว่านี้นะครับ เอาก็ไม่เป็นไร เราก็ปรับ prompt มี photo นะ next to window ไม่เอาแล้ว อันนี้อยากจะให้มันอยู่ในป่า on a rock อ่า อยู่บนหินเลย greenery scene deep forest อ่าให้มันรู้สึกแบบในป่าในนะ แล้วก็เป็น sunshine นะ sunshine ก็พอมีแบบแสงส่องนิดนึงเนาะ เป็น high contrast นะ เติม high contrast ก็ได้ ให้มันดูแล้วมันมีความสะท้อน มันมีความต่างของแสงหน่อย เออ เดี๋ยวลองดูซิว่าถ้าเรา gen แบบนี้เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะครับ กด gen ปึ๊บไปเลยนะครับ นี่ รอเขาโหลดแป๊บหนึ่ง ซึ่งจริงการทำธุรกิจสมัยนี้เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยเรารู้แหละว่า Product ของเราเนี่ยมันมันดีเนาะ ข้างในเนี่ยมันมันสารที่ดีแล้วก็ต้นทุนสูงอะแต่ถ้าเกิดว่ารูปในโซเชียลของเราอะมันออกมา มันมันไม่ได้ดูสวยงามแล้วก็ดูแล้วมันละเอียดอะคนลูกค้าก็จะมองว่า เอ้ย มันก็เหมือน Product ทั่วไปไหมอะไรประมาณนั้น ดังนั้นเนี่ยเรื่องของการทำสื่อดิจิทัลเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะครับ อ่า มาแล้วนะ นี่นะครับ ก็ออกมาเป็นอีกรูปหนึ่งคือวางบนหินเนาะ อยู่บนกลางป่านะ แล้วก็มีแสงไฟส่อง อันนี้ส่องจากข้างหลังนะครับ ก็เงามันก็จะอยู่ข้างหน้า ดูแล้วก็สวยระดับนึงแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมยังไม่ค่อยชอบมันเท่าไหร่ เพราะว่ามันดูแล้ว Product มันไม่ได้เด่นมาก ก็ลองทำหลาย ๆ แบบดูใส่ prompt ดูนะครับ อันนี้เนี่ยผมก็อาจจะลองทำเป็นเหมือนกับไฟสตูดิโอนะ เป็นมีกล่องสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ให้เขา gen ออกมา ก็ออกมาแล้วก็โอ้ ไม่แย่นะ ดูโอเคเลยนะ ดู before after นะครับ เห็นไหม before after นะ เออ ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะ ผมก็ gen มาหลายอันเหมือนกัน ทั้งไม่ว่าจะเป็นแนวออกแนวแบบโบราณโบราณหน่อยอย่างนี้นะครับ เป็นสีทองทองนะ หรือแม้ว่าอาจจะอยู่ในป่าลึกอะไรอย่างนี้ เราก็ออกมาเป็นหลาย ๆ แบบเนาะ เพื่อเป็นคอนเทนต์ให้กับ Instagram ของเรา นี่ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็ไปปรับแสงปรับอะไรกันเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็น่าจะไปลงโพสต์เป็นคอนเทนต์ของเราได้เลย เท่านี้นะครับจาก Product บ้านๆของเราที่เราก็ถ่ายกันเองนี่นะ กลายมาเป็นคอนเทนต์ Instagram ที่ดูสวยงามนะครับ ใช้งานได้หลากหลายโอกาส แล้วก็เอาไปใช้ได้เลยเหมือนกันนะสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Mark Digital ลาไปก่อนสวัสดีครับ